คลิปนี้เราจะมาคุยกับเสี่ยกุยรัชดา เจ้าของฉายาเจ้ากรม พระทองคำโดยเฉพาะพระหลวงปู่ทวด แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาไลฟ์มาเปิดเผยข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยเห็น แม้กระทั่งผมกับเสี่ยกุยเองก็ไม่เคยเห็นคือ ประวัติของหลวงวิจารณ์ เนี่ยครับวันนี้จะมาโชว์ประวัติของหลวงวิจารณ์ยังไงครับผม
ครับสวัสดีครับผมกุยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวัน อังคารที่เก้า มิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนวันนี้ที่เราจะมาโชว์ท่านก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับ สมเด็จโตและช่างหลวงในราชสำนักช่างทองคำทองในราชสำนักนะครับก็คือหลวงวิจารณ์เจรนัย มีพวก คอมเมนต์คือพวกนักเลงคีย์บอร์ดพวกปัญญาอ่อนมักจะคอมเมนต์ว่าหลวงวิจารณ์ไม่มีตัวตน นะครับบวกกับเซียนพวก อุปโลก ชอบขายพระปลอมอยู่ในแถว งามวงวานแล้วก็รวมทั้งองค์กรที่ไม่มีความรู้ การเล่นพระเครื่อง ใช้อุปโลกเอา โดยที่ไม่มีประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์กับหลักฐานที่จับต้องได้ นะครับวันนี้ผมได้หนังสือ จากแฟนคลับที่มีความรู้มีความสามารถ แต่ไม่เปิดเผยตัวเอาหนังสือมามอบให้นะครับวันนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยหนังสือ เล่มนี้นะครับหน้าปกนะครับ ซึ่งเล่มนี้ ข้างในจะบอกไว้ว่านะครับ รัฐบาล เป็นผู้ ลงทุนสนับสนุนในการพิมพ์นะครับ นี่คือรัฐบาลสนับสนุนในการพิมพ์จัดพิมพ์นะครับ เล่มนี้พิมพ์ก่อนที่พิมพ์หลังที่ผมเกิดมาสองปี นะครับ ปีนี้ผมเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับหนังสือนี้ มีอายุถึงหกสิบแปดปีนะครับก็จะมีระบุถึง หลวงวิจารณ์ กับ สมเด็จที่ให้หลวงวิจารณ์แก่บล็อกนะครับในนี้ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับก็จะมีพูดชัดเจนอยู่ตรงนี้นะฮะที่นิ้วที่ผมชี้นี่นะครับก็จะมีกล่าวถึงหลวงวิจารณ์นะครับเป็นช่างทองในราชสำนัก นะครับนี่คือในหนังสือเล่มที่ พิมพ์มาแล้ว พิมพ์เป็นครั้งที่สองนะครับนี่ระบุพิมพ์เป็นครั้งที่สองครั้งที่สองก็พิมพ์เมื่อหกสิบแปดปีที่แล้วนะครับแล้วเล่มแรกผมยังไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้น ในเล่มนี้รัฐบาล เป็นผู้ลงทุนสนับสนุนนะครับ จะมีอยู่ตรงนี้ เอาแต่เทพตาดีๆช่วยอ่านหน่อย
หนังสือพิมพ์โดย อักษร สระประเสริฐอักษรประเสริฐนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยพิมพ์เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สมเด็จโตเนี่ยสิ้นมรณภาพปีไหนนะครับสอง
สองสี่หนึ่งห้า
สองสี่หนึ่งห้าก็คือพิมพ์หลังจากสมเด็จโตมรณภาพแปดสิบปี ซึ่งคนเขียนหนังสือเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับยุคสมเด็จโต มากที่สุด ยังได้ได้ระบุไว้
แต่ข้อสำคัญก็คือรัฐบาลเป็นผู้ออกทุนพิมพ์
ครับ ครับ
เล่มนี้นะครับโดยสนับสนุนจากรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้นี่ โอ้พิมพ์
จะ
พิมพ์เป็นครั้งที่สองแสดงว่ามันต้องมี
พิมพ์ก่อนที่เราเกิด
คือเล่มที่หนึ่งเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยช่วยเอามาแสดงให้ดูด้วยนะครับว่าเพราะนี้พิมพ์พิมพ์เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ซึ่งระยะต้องพอห่างกันพอสมควรในอดีตเนี่ยการพิมพ์หนังสือเป็นครั้งที่สองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายหนังสือนั้นต้องขายดีพอสมควรถึงพิมพ์ได้อันนี้ พิมพ์มาหกสิบแปดปี
อ่า
เล่มละสามสิบเขาซื้อเล่มเท่าไหร่เป็นหมื่นแล้ว
ส่วนอีกเล่มหนึ่งนะครับก็กล่าวถึงเหมือนกันสมเด็จโตกับหลวงวิจารณ์
ครับ
นะครับนี่คือหน้าปกนะครับ แต่ซึ่งข้างในนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ระบุถึงก็จะเป็นหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ อ่าหน้าหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็จะมีกล่าวถึงเหมือนกันเช่นนิ้วที่ผมชี้อยู่กล่าวถึงหลวงวิจารณ์เจรานัยนะครับก็คือช่างทองในราชสำนัก นะครับ เล่มนี้พิมพ์เมื่อปีพศ
สองพันห้าร้อยเก้า
สองพันห้าร้อยเก้า
เฮียเฮียพูดได้ยังตอนนี้
เองพูดต่อกันแล้วกัน
สองพันห้าร้อยเก้า
ฮะเช่นเดียวกับมีรูปนี้ที่เรามักจะเห็นอยู่นะครับบ่อยๆนะครับ จะให้รู้ด้วยว่าเป็นใครนะครับท่านหาในประวัติศาสตร์นี้นะครับ เพราะบางครั้งผมพูดไปพวกคุณก็คือ อุปโลกพวกปัญญาอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากพูดมากคุณไปหาประวัติเอาในรูปนี้นะครับ
ในอดีตนี้การพิมพ์หนังสือต้องเป็นค่อนข้างยากนะครับว่าใครจะมีทุนในการออกพิมพ์หนังสือเพราะว่า ลงพิมพ์ไม่ได้ทันสมัยขนาดนี้ การพิมพ์หนังสือเนี่ย ถ้าถ้าประวัติศาสตร์ไม่เป็นที่รู้จักจริงเนี่ยเขาเขาจะไม่พิมพ์เพราะว่ากลัวขายไม่ได้
วันนี้
ครับ
เราก็จะมีให้ท่านโชว์ว่าหนังสือมีถึงสี่เล่ม
สี่เล่มนะครับที่กล่าวถึง
ที่ที่กล่าวถึงล้วนแล้วแต่ ใหม่สุดก็คือปีสองสี่ สองพันห้าร้อยเก้า
สองพันห้าร้อยเก้า
แล้วก็พิมพ์ครั้งที่สองเมื่อ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้เล่มเก่าสุดสองเล่มนี้นะครับ
ฮะ
นี่ที่พิมพ์เรื่องสมเด็จโตแล้วก็มีปรากฏชื่อของ หลวงวิจารณ์เจรนัยผู้จัดทำบล็อกถวายสมเด็จโต
ใช่เพราะฉะนั้น ไอ้พวก นักเลงคีย์บอร์ดหรือพวกปัญญาอ่อนที่เที่ยวออกมาวิจารณ์พวกนี้นะครับต่อไปอนาคตคุณกล่าวถึง คุณอาจจะต้องไป อธิบายหรืออาจจะต้องไปไอ้ขึ้นลงขึ้นศาลที่ หาดใหญ่นะครับ หรือที่ศาล สงขลานะครับเพราะฉะนั้นท่านไม่รู้หมั่นหาข้อมูลนะครับอย่าเที่ยวออกมาวิจารณ์นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคุณวิจารณ์ในที่ดีคุณวิจารณ์มาได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคุณคิดว่าจะโต้เถียงผมหรืออะไรผมไม่ชอบคุณวิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าคอมเมนต์มาดีกว่า นะผมบล็อกคุณทิ้งแล้วก็ อาจจะด่าซ้ำด้วยนะครับผมเป็นคนอย่างนี้นะครับถ้าคุณคิดว่าสิ่งไหนที่ผมพูดแล้วคุณไม่ชอบฟังคุณกรุณาไปดูช่องอื่นแต่ส่วนที่ผมพูดแบบนี้คือสไตล์ผมนะครับถ้าคุณไม่ชอบผมคุณไม่ต้องดูของผมก็ได้นะครับอย่ามาวิจารณ์นะครับผมด่าเอานะครับ
เฮียครับเล่นพระทำไมต้องศึกษาประวัติศาสตร์ต้องสืบมีหลักฐานหลายคนเขาบอกว่าไม่ทำเลย
ก็คุณเห็นหรือเปล่าล่ะองค์กรอุปโลกไม่มีความรู้ ไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ ไม่มีทั้งประวัติศาสตร์ไม่มีทั้งหลักฐานที่จับต้องได้เล่นพระเก๊ทั้งนั้น ผมชักชวนว่าท่านเคยซื้อพระ ในแถวงามวงวานทั้งหมดไม่ว่าพระอะไรก็แล้วแต่คุณไปคืนให้หมดนั่นคือหลักการันตีเพราะว่า องค์กรนี้ชอบปั้นพระเก๊แล้วมาเล่นกันเหยียบตีนกันให้เป็นพระแท้จะได้กำไรเยอะๆนะครับ ไอ้วิธีการทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมต่อผู้บริโภคแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงลงนรงค์ว่าท่านอย่าไปส่งประกวดพระเขาไม่รู้เรื่องหรอกคุณเอาพระดีๆไปให้เขาสวดเป็นพระเก๊คุณเอาเงินให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายนะครับถึงแม้คุณจะติดรางวัลหรือเขาจะติดรางวัลพระเก๊ทั้งนั้นแหละครับเพราะมันดูไม่เป็นนะครับอาศัยอุปโลกจับก้อน ชนแกะจับแพะชนแกะแล้วก็มาตั้งเป็นองค์กรอุปโลกขึ้นมา เพื่อให้คนหลงเข้าไปก็จริงๆแล้วไม่มีความรู้แม้แต่น้อย ผมถามไปมากมายหลายๆเรื่องตอบผมไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว นะครับเพราะฉะนั้น ผมยกตัวอย่างนะครับคุณไปหาหมอ สมมติว่าคุณจะหาเรื่องข้อหัวเข่า คุณเข้าไปในห้องหมอหมอเฉพาะโรคจะต้องมี โมที่เป็นเกี่ยวกับหัวเข่ามาให้คุณดูว่าเห็นเส้นเอ็นเห็นกระดูกข้อต่ออยู่ตรงไหนชี้ให้คุณดูได้ว่าคุณปวดตรงไหนคุณตรงไหนส่วนองค์กรอุปโลกนี่ก็เช่นกันประกวดพระไม่เคยมีความรู้บอกเก๊แต่อธิบายให้คุณฟังไม่ได้อยู่ที่ปากมันอยู่ที่ความตามันวัณณเวลานั้นอารมณ์เสียโดนเมียน้อยด่ามาหรือเปล่าไม่รู้เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเข้าข้างตัวเขาเองว่าเอ้ยน่าจะแท้ก็ตีแท้น่าจะเก๊ก็ตีเก๊โดยไม่มีหลักวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นผมยืนยันนะครับวงการพระเครื่องที่มีความรู้จริงๆมีไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคนที่อยู่ข้างนอกเช่น แฟนคลับที่ส่งหนังสือมาพวกนี้คือ ทุกท่านที่ยกผมจะต้องยกย่องว่ามีความรู้แล้วก็มีทั้งประวัติศาสตร์ที่เขาเก็บบันทึกไว้ นะครับหนังสือ บางเล่มผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดก็คือให้แฟนๆพระเครื่อง อย่าเชื่อบุคคลหรืออย่าเชื่อองค์กรอุปโลก จงอยู่ในความมีสติที่ในการเล่นหาพระเครื่องนะครับแต่ผมที่ศึกษามากับเท่าที่ผมสังเกตมา องค์กรอุปโลกอยู่แถวแถวงามวงวานนี่แหละพระเกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกชนิด ถ้าคุณจะรับรองว่าเงินคุณมีค่ายังเป็นใช้ได้คุณเอาไปคืนพระให้หมดซะ แล้วคุณจะได้แน่นอนใจว่า คุณนี้ ได้เงินคืนแล้วที่คุณเล่นอยู่พระเก๊ได้คืนไปเรียบร้อยนะครับนั่นคือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมหวังดีนะครับ ส่วนความพูดหรือไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยนะครับ
เฮียครับในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณค่ามโหฬารนะครับสำหรับคนที่จะศึกษาเพราะว่า จะเขียนถึงเกี่ยวกับประวัติของสมเด็จทุกเรื่องทุกด้านเหมือนกับที่เราอยากรู้ในสมัยนี้ว่ามีมวลสารอะไรมีเหมือนทุกอย่างเลยเฮีย
คืออย่างนี้นะครับหนังสือเล่มนี้นี่เก่ามาก
ครับ
เก่าจนเรียกว่าเปิดแล้วอาจจะกลัวฉีกขาดด้วยซ้ำไป
ครับ
แต่ว่าคิดว่าคงไม่นานนี้ก็คงจะเอาไปสแกน แล้วทำเป็นเล่มใหม่ออกมานะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้จะได้ไม่โดนต้มตุ๋นอีกต่อไปพูดด้วยลมปากหลักฐานไม่มีสักชิ้นหนึ่งนะครับเพราะให้แฟนๆพระเครื่อง อรอสักระยะหนึ่งคงไม่นานนะครับก็จะมีเล่มใหม่ที่ตีพิมพ์ใหม่ เรียกว่าหนังสือทุกตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณจะได้ความรู้นะครับ
รับรับ พูดพูด มีมวลสารมีพุทธลักษณะของสมเด็จ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างหมดเลย
ตรงตามคัมภีร์ของปู่คำ นะครับ
อันนี้เนี่ยหนังสือเล่มนี้ออกหลังจากหลวงสมเด็จโตเนี่ยมรณภาพแปดสิบปีนะครับ ก็คือประวัติในยังใกล้เคียงอยู่กับคนคนทำเพอเพอ
มวลสารทั้งหมดตรงตามปู่คำที่ระบุอยู่ในคัมภีร์หรืออยู่ในกระดาษสาตรงเป๊ะเลย นะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องอีกไม่นานนะครับท่านจะได้ ประวัติศาสตร์ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับสมเด็จโต
ครับ
รวมทั้งการสร้างพระสมเด็จโตมีมวลสารอะไร
ครับ
นะครับรวมทั้ง มีใครเกี่ยวข้องบ้าง
ครับ
นะครับท่านจะรู้หมดนะครับจงอย่าไปเชื่อเซียนอุปโลกนะครับ ขอบคุณนะครับ
เนี่ยครับ สวัสดีครับ